ฉีดวัคซีน2เดือนมาต้องอุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะเช็ดตัวให้น้องคะตอนนี้ 372 เนาะ เดี๋ยวสอนวิธีนะคะเนาะการที่อ่าน ค่า body temp นะคะเนาะ body temp ของเราหรือว่าการวัดประหลอดนะคะประหลอดจะมีหลากหลายรูปแบบคุณพา199นะคะเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักทุกคนเลย <laughs> นะคะประหลอดวัดไข้นะคะตัวนี้เป็นประหลอดวัดไข้ทั่วไปแล้วนะคะเราก็จะแนะนำแบบใช้ง่ายๆก็คือเป็นแบบดิจิตอลเนาะดิจิตอลก็คือเสียบเข้าไปเวลาที่เสียบนะคุณแม่ขาคือเราจะต้องแบบให้โดนนะคะตัวผิวหนังให้ได้มากที่สุดเนาะแล้วก็รอให้เครื่องมันอ่านผลก็ประมาณ3นาที5นาทีแล้วแต่ทีนี้เราก็จะดูตัวเลขถ้าตัวเลขของแบบอุณหภูมิปกติของคนขอบคุณค่ะคุณพีขอบคุณนะคะถ้าเป็นอุณหภูมิปกติใช่ไหมเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ36นะคะเนาะถึง 37.4 ถ้าอุณหภูมิกายปกติคือ36ถึง 37.4 นะคะเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ขึ้น 37.5 37.5 นะคะก็คือว่าอ่านผลว่าคนนี้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแม่ๆทุกคนค่ะขอบคุณรักไม่ไหวนะคะเนาะแอบมาตอนดึกนะคะคิดว่าจะไม่มีใครมาดูเราแล้วนะเนี่ยยังมีคนมาดูนะคะเนาะชื่นใจจังเลยนะคะเนาะถ้าเมื่อไหร่ที่ 37.5 นะคะอ่านผลว่าน้องเด็กค่ะเริ่มมีไข้ถ้าเริ่มมีไข้คุณแม่ดูแลเพียงแค่เช็ดตัวลดไข้และคุณแม่ก็นั่งเฝ้าไข้นะคะวัดประหลอดวัดไข้ซ้ำอีกครั้งนะคะภายหลังจากเช็ดตัวผ่านพ้นไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อ่านประหลอดวัดไข้นั้นนะคะได้ที่ 38.0 องศาเซลเซียสขึ้นไปนั่นคือมีไข้ที่จะต้องทั้งเช็ดตัวแล้วก็กินยาลดไข้นะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ปล่อยให้น้องค่ะไข้สูงนะคะคือเขาเชื่อว่าสมองเด็กอะค่ะยังไม่สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิกายได้ถ้าปล่อยให้อุณหภูมิกายนะคะสูงมากๆอาจจะกระตุ้นให้ลูกชักเกร็งกระตุกตาเหลือกได้เนาะดังนั้นก็คือว่าก็ประมาณนั้นโอเคไหมคะ